เธอ วันนี้วันอะไร
วันโกหกโลกปะ
เขามีเกมมาให้เล่น
เกมอะไรครับ
เธอลองโกหกอะไรก็ได้ ที่ในชีวิตจริงเลิกทำไม่ได้แน่ๆ
ได้พูดไปก็โกรธอีกอะ
ไม่โกรธเห็นเขาเป็นคนโมโหง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เกมก็คือเกมป้าเขาแยกแยะได้ไหม
งั้นสลับกันคนละข้อ
มาเธอเริ่ม
เขาจะเลิกดูบอล
งั้นเขาจะเลิกซื้อเครื่องสำอาง
ข้อแรกก็เอาซะเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ เขาจะเลิกแต่งรถ
งั้นเขาจะงดช็อปออนไลน์
เขาก็จะเลิกเล่นบาคาร่า
งั้นเขาจะแต่งหน้าให้เสร็จภายใน5 นาที
งั้นเขาจะเลิกดื่ม40 ดีกรีและเหล้าสุรา
เขาจะเลิกกินหมูทะชาบู
ดีเขาจะเลิกกินของเหลือต่อจากเธอ
เคเขาจะเลิกเอาเรื่องเธอไปเมาส์กับเพื่อน
อ่ะได้ดีเขาจะเลิกให้เพื่อนสนิทโกหกแล้วว่าไปบ้านมัน
เขาจะเลิกเอาหนุ่มตอนไปร้านเหล้า
เขาก็จะเลิกหิ้วสาวกลับตอนเธอไม่อยู่
กูจะเลิกเอาพระมึงไปขาย
กูก็จะเลิกแช่งแม่ยายทุกวันหลังเที่ยงคืน
กูจะเลิกแอบสะสมแม่ผัว
กูก็จะเลิกมั่วโสเภณี
งั้นวันนี้กูจะเลิกกับมึงละ
อันนี้ยังอยู่ในเกมใช่ไหม
อยู่ไปคนเดียวเถอะอีสันเขาแสดงว่าที่พูดมาได้เลิกไม่ได้สักอย่างเลยใช่ไหม
แล้วแต่ละเรื่องมึงน้อยหน้ากูมากมั้ยสันขวาน